สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ มารู้จักบอนสีนะคะที่มีชื่อว่าหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ ซึ่งบอนสีหนุมานคลุกฝุ่นนี้นะคะ จะเป็นบอนไทยโบราณนะคะ หายากนะคะ และเมื่อปีที่แล้วนะคะ จะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นบอนหายากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของหนุมานคลุกฝุ่นกันเลยนะคะ ซึ่ง ต้นนี้นะคะก็มีอายุหัวแล้วก็อายุใบนะคะ แก่พอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับ มีอายุเยอะมากนะคะ ก็อยู่ราวๆสัก วัยผู้ใหญ่นะคะ ยังไม่ถึงวัยแก่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีลักษณะนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเริ่มกัดสีนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวนะคะแล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ ที่ออกจะเป็น สีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วก็ จะมี เส้นพร่านะคะ เป็นสีขาวๆนะคะ สำหรับเส้นกระดูกนะคะ แล้วก็จะมีสะดือค่ะ สะดือของเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะมีหูใบที่กว้างนะคะ เห็นไหมคะ หูใบที่กว้าง แล้วก็หูใบเขาก็จะห่างกันนะคะ คือสะโพกค่อนข้างกว้างนะคะ สำหรับหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ เมื่อมีอายุหัวแล้วก็อายุใบนะคะ แล้วก็ได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะเริ่มกัดสีนะคะ เป็นสีแดงนะคะ จากบริเวณจุด รอยหยักระหว่างใบ รอยหยักระหว่างหูนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเริ่มไล่กัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ เป็นบอน ลักษณะบอนนะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะ ที่ทิ้งไว้เป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ขอบใบของเขานะคะ จะเป็นสีเขียว นะคะ เป็น เส้นทึบนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะขอบใบของเขาก็จะหยักพริ้วเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเริ่มกัดสีนะคะ สีแดง จากเริ่มตั้งแต่ รอยหยักระหว่างหูนะคะ แล้วก็ที่หูนะคะ จะค่อยๆไล่ลงมานะคะ ถ้าได้รับแสง ที่เพียงพอแสงแดดที่เพียงพอนะคะ น้องก็จะกัดสีได้ไวนะคะ สำหรับหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ หนุมานคลุกฝุ่นนี้จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะ ก็จะออกเป็นสี น้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล นะคะ ลักษณะหลังใบ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นบอนสี ไทยโบราณนะคะ หายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ อยู่ ในตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วอยู่ในตระกูลของ ลิงหรือหนุมานนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ที่ป้าแต้จะนำมาเสนอนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะให้ความรู้และประโยชน์กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ